ดูความน่าสนใจของเกมผีสิงและบ้านสยองขวัญนี้สิครับเขาบอกว่าให้เราจำตัวโน้ต3ตัวนี้ไว้ และต้องไปกดเปียโนให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลยครับลองกดแบบนี้ นี่ไงครับเราสามารถไขปริศนาได้แล้วไปตามกันต่อได้ในคลิปนี้เลยนะครับ บ้านผีสิงหรือห้องสยองขวัญตอนที่ 2 มาแล้วครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็นภาคต่อจากคลิปที่ผ่านมาแต่เป็น episode ที่ 24 ของเว็บไซต์สุดยอดเยี่ยมสุดเจ๋งสุดติงกระดิ่งแมวนั่นก็คือ Genial.ly ครับผมเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อในคลิปนี้ คลิปนี้เราจะไปแก้ไขเนื้อหากันต่อเมื่อแก้ไขเสร็จแล้ว จะทดลองเล่นเกมและบันทึกเกมนี้ไปให้นักเรียนเล่น มีวิธีการอย่างไรทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาตั้งต้นที่สไลด์ที่ 11 นะครับ เปลี่ยนเนื้อหาแบบนี้ สไลด์ที่ 12 ก็เปลี่ยนเช่นกันนะครับ สไลด์ที่ 13 ก็เปลี่ยนเช่นกัน สไลด์ที่ 14 ก็เปลี่ยนเช่นกันนะครับ มาถึงสไลด์ที่ 15 ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมีการใส่กลไกของเกมไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนนะครับ คุณครูทุกท่านก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้หน่อยว่า ถ้าเกิดกดตรงนี้มันจะไปตรงไหน ถ้าเกิดปรับตรงนี้มันจะไปตรงไหนนะครับ เพราะว่าในทุกๆอันเนี่ยมันมีการใส่กลไกหรือการกระทำไว้แล้วว่า ถ้าเกิดกดผิด จะต้องไปหน้าที่ตอบผิดนะ ถ้าเกิดกดปุ่มนี้มันจะไปหน้านี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับในที่นี้เนี่ยผมจะขออนุญาตยังไม่แก้ไขอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นปริศนาที่ 2 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทดลองเกมกันต่อโดยเริ่มต้นตั้งแต่ หน้าที่ 10 กันเลยครับ ตอนนี้ผมกด Preview หรือว่าแสดงตัวอย่างในหน้าที่ 10 ขึ้นมานะครับ เราจะไปในห้องที่เปิดประตูได้ตรงนี้ ส่วนห้องใต้ดินเนี่ยยังไปไม่ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะกดตรงนี้นะ หลังจากกดแล้วนะครับ ก็จะมาเจอคำถามที่เราได้มีการแก้ไขเอาไว้นะครับ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตตอบถูกในทุกข้อเลยนะครับ มีการตอบผิดน่าจะใส่เฉลยผิดตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับ ในข้อนี้อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ กดผิดนะครับ เมื่อกี้ตาลายนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น 950 อันนี้เป็น 270 อันนี้เป็น 1,200 หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็คือให้เราจำตัวโน้ต3ตัวนี้ แล้วกดที่เปียโนให้ถูกต้องนะครับ เราก็จะกดที่เปียโนตรงนี้ ถ้าเราตอบผิดก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ น่าสนใจใช่ไหมครับผมกดตรงนี้ใหม่นะ try again นะครับ เราจะต้องกดให้ถูกต้องนะครับ ปึ้ง ถ้าถูกต้องตัวที่1นะครับเขาบอกว่าคุณต้องกดให้ถูกอีก2ตัวนะครับปึ้ง ถ้าเกิดตอบผิดนะครับนี่ขึ้นว่า one more แล้วอีก1นะครับลองตอบผิด ตอบผิดในลักษณะแบบนี้ก็ขึ้น try again นะครับแล้วพอกดตรงนี้ปุ๊บก็จะต้องตอบใหม่ด้วยนะครับในที่นี้ผมจะขออนุญาตตอบให้ถูกทั้ง3อันเลยนะครับปึ้ง นี่นะครับเราก็ไขปริศนาได้แล้วลองกดที่แว่นขยายนะครับ พอกดแล้วนะครับเว็บไซต์ก็จะพาเรากลับมาที่หน้าแรกนะครับดูว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ไขปริศนาไป3อันละ ยังเหลืออันต่อไปนะครับก็คือการกดไปที่ห้องใต้ดินหรือว่าห้องมืดนะครับตรงนี้ซึ่งเราจะต้องไปแก้ไขเนื้อหากันต่อนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปแก้กันเลย ทีนี้ผมพาทุกท่านมาเริ่มต้นในสไลด์ที่22นะครับซึ่งสไลด์นี้เราจะไม่แก้ไขอะไรเลยนะครับในสไลด์ที่23ก็เช่นกันครับเราจะไม่แก้ไขอะไรอีกเช่นกันเราจะมาเริ่มต้นนะครับแก้ไขหรือว่าใส่เนื้อหาของเราลงไปในปริศนาที่3ปริศนาสุดท้ายโดยเริ่มต้นที่สไลด์ที่24นะครับในที่นี้ผมขออนุญาตใส่เป็นง่ายๆเลยก็แล้วกันนะครับ1บวก1แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ขออนุญาตใส่เฉลยนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องเสียเวลาหน่อยนะครับในตอนที่คุณครูสร้างนะครับแต่เชื่อว่าเมื่อคุณครูได้สร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วได้ทดลองเล่นเนี่ยน่าจะมีความสนุกสนานและมีความสุข แล้วลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดคุณครูสุขและสนุกแล้วนักเรียนก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับเผลอๆคูณ2คูณ3ด้วยนะครับที่ได้ทดลองอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากสิ่งที่คุณครูทำไปให้เล่นนะครับหรือว่านำไปให้เรียนรู้นั่นเองนะครับผม ในสไลด์25ครับก็เช่นกันนะครับเราจะเปลี่ยนเช่นกันนะครับ ผมจะขออนุญาตใส่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น100ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับสไลด์ที่26ก็ต้องเปลี่ยนเนื้อหาเช่นกันนะครับลองดูนะ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็น160ตรงนี้ก็จะเป็น150ตรงนี้ก็จะเป็น170โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะไม่เปลี่ยนอะไรละนะครับเปลี่ยนสุดท้ายคือในสไลด์ที่26นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คดูพร้อมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคจบละนะครับหมดละตรงนี้ก็คือ congratulation แล้วนะครับ เราได้ไขปริศนาเรียบร้อยแล้วของชายท่านนี้นะครับของชายคนนี้ ในบ้านผีสิงนี้นะครับหน้านี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็น exit กับย้อนกลับไปนะครับ โอเค หน้านี้เป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมที่มีการใส่ลิงก์เชื่อมโยงไว้นะครับ โอเค ผมขออนุญาตพาทุกท่านเช็คดูนะครับ น่าจะจบประมาณนี้ละนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนะครับ ในปริศนาที่ 3 เราจะแก้นะครับ ตั้งแต่สไลด์ที่ 24 25 และ 26 ครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับ มั่นใจว่าเราน่าจะใส่เนื้อหา หรือแก้ไขเนื้อหาของเราครบแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปทดลองเล่นเกม ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาตั้งต้นที่สไลด์ที่ 1 นะครับ ผมจะกด All Set เพื่อทำการบันทึกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณครูสามารถที่จะกด All Set อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการบันทึกได้เลย แล้วถ้าเกิดต้องการจะแชร์ไปให้กับนักเรียนก็กดที่ปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ แล้ว Copy Link ตรงนี้ส่งไปให้กับนักเรียนได้เลยนะครับ ขออนุญาตกดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะ Copy Link ตรงนี้นะครับ แล้วจะส่งไปให้นักเรียนบน Facebook Group ปิด Facebook Messenger Line นำไปแปะใน Padlet อะไรก็ได้ สามารถที่จะส่งไปได้เลย แล้วนักเรียนก็จะเล่นได้ ข้อจำกัดนิดนึงครับก็คือว่าในโปรแกรมนะครับ ไม่ใช่โปรแกรมในเว็บไซต์ Genial.ly ในแบบฟรีๆเนี่ยไม่สามารถเก็บผลการเล่นหรือผลคะแนนของนักเรียนได้ เดี๋ยวผมขอไปเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดมีการอัปเกรดเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยจะมีการเก็บคะแนนได้หรือเปล่าครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยอย่างที่พบนะครับก็คือแบบฟรีๆเนี่ยสามารถส่งไปเล่นเพื่อทบทวนความรู้ เสริมการเรียนรู้เพื่อความสนุกสนานได้แน่นอนนะครับ ส่วนต้องการจะวัดผลว่านักเรียนคนนี้เล่นได้เท่าไหร่ เล่นแล้วผ่านไหมเนี่ยคุณครูอาจจะต้องเช็คเอง หรือให้นักเรียนบอก capture มาบอก หรือคุณครูให้เล่นเกมนี้เสร็จแล้ว จะใช้คู่กับเว็บไซต์อื่นๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Google Form Class Time Socrative อันนี้เป็นทางเลือกและการออกแบบที่คุณครูจะสามารถไปจัดการต่อจากนี้ได้นะครับ โอเค ขออนุญาตกดที่ Presentation ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเล่นเกมพร้อมๆกันครับ โอเคครับในตอนนี้นะครับผมกด Full Screen แล้วนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับเฮ้ยนี่เห็นใครก็ไม่รู้เนี่ยครับยืนอยู่บนบ้าน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับ เราจะเปิดเสียงด้วยนะครับ ปึ้ง นี่เลยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับอุ้ยหลอนหลอนหลอนนะครับ เวลาเล่นในห้องเรียนเนี่ยปิดประตูปิดไฟอะไรให้มืดเลยนะครับ โอเคครับเราจะกดไปที่ปุ่ม Start ครับโอเค ตรงนี้เราจะไปต่อเลยนะครับ ขึ้นข้างบนบ้านก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ด้านขวามือตรง inventory หรือว่าสิ่งของรายการสิ่งของเนี่ยเรายังไม่มีอะไรนะครับ ไปครับขออนุญาตตอบให้ถูกนะครับ นี่เลย ถ้าตอบผิดตอบผิด นี่ตอบผิดนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะ โอ้ตอบผิดก็ฟ้าร้องหนึ่งครั้งนะครับโอเคไปกันต่อดีกว่านะครับปึ้งนะครับ ไปกันต่อดีกว่าปึ้งนะครับโอเคมา หากุญแจหากุญแจอุ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนะครับทำเนียนนะครับเหมือนไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ นี่เจอแล้วกดเลย เย้นะครับเปิดประตูห้องได้แล้วอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นเข้าไปในห้องนี้อุ้ยไม่กล้าเข้าไปแต่ก็ต้องเข้านะครับ โอเคมีเปียโนอยู่1ตัวกับเก้าอี้1ตัวนะครับโอเค อันนี้เป็น100อันนี้เป็น เท่าไหร่เนี่ย950โอเค อันนี้เป็น270อันนี้เป็น 1,200โอเคนะครับจำตัวโน้ต3ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับกดเลย อันนี้ อันนี้และสุดท้ายก็คืออันนี้โอเคผ่านนะครับ โอเคตอนนี้เราได้พบนะครับ new item ที่เก็บรายการสิ่งของได้อีก2อันรวมอันเดิมเป็น3แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปที่ห้องมืดครับห้องใต้ดินไป โอ้ เขาบอกว่านะครับใช้แว่นขยายส่องไปเพื่อหาโค้ดลับให้เจอหลังจากนั้นให้กดที่เครื่องพิมพ์ดีดนะครับเพื่อพิมพ์รหัสที่พบลงไป มาเราจะส่อง เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่านี่นี่นี่เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่เห็นเฮ้ยตรงนี้ไม่เห็นไม่เห็น อันนี้เฮ้ยคุณโอ้นี่ไง224นะครับหลังจากนั้นก็กดที่ เครื่องพิมพ์ดีดสมัยเก่านะครับกดเลย อันนี้ผมงงว่าทำไมมันถึงขึ้นรหัสมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับเหมือนมันขึ้นรหัสมาบอกตรงนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับมันน่าจะมีโค้ดฝังไว้เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คก่อนนะครับ ว่าตอนนี้พอเรากดแล้วเนี่ยเหมือนว่ามันแสดงรหัสโค้ดขึ้นมาให้เลยนะครับไม่เป็นไรเราลองใส่ไปก่อนนะครับ224แล้วกดปุ่มไปต่อเลยนะครับปึ้ง เขาบอกว่ามีใครบางคนหลบซ่อนอยู่ในห้องนี้คุณจะต้องส่องหาให้เจอ เอ้ยนี่ไง โอเคนะครับเจอแล้วก็กดไปที่ตัวของชายคนนี้นะครับ1ครั้ง ก็คือชายที่อยู่ในหน้าแรกนะครับเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกฆ่าตายนะครับ โอเคหลังจากนั้นต้องตอบคำถามครับไปครับตอบเลย นี่นะครับตอบให้ถูกก่อนนะโอเคโอเคอันนี้เป็นไรนะครับ โอเคนะครับเปิดกระเป๋า เย้นะครับเราก็พบแล้วว่าปริศนาที่เราตามหาและพยายามนะครับในบ้านผีสิงหลังนี้ ในห้องสยองขวัญนี้ก็ถูกเฉลยออกมาตรงนี้แล้วนะครับ finally แล้วสุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะปลดปล่อยชายคนนี้ให้เป็นอิสระได้นั่นเองนะครับ ปรบมือให้กับทุกท่านเลยนะครับผม โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับทีนี้ผมมาพบแล้วว่า คุณครูเนี่ยนะครับอาจจะไม่จำเป็นจะต้องอธิบายให้นักเรียนเลยว่าเกมนี้เล่นยังไงแต่อาจจะกระตุ้นหน่อยว่าวันนี้คุณครูมีเกมใหม่เกมสนุกๆมาให้เล่นคุณครูเคยให้หลายห้องหลายคนเล่นแล้วแต่ยังไม่เคยมีใครสามารถแก้ไขปริศนานี้ได้เลยและครูหวังว่าทุกคนจะสามารถช่วยครูแก้ไขปริศนานี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมมั่นใจว่าคุณครูแต่ละท่านจะไป เล่นนะครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆสัก 99 ท่าน จะขอบคุณมากๆเลยนะครับหรือจะส่งไปที่โซเชียลมีเดียของทุกท่าน Facebook Line Twitter Instagram นะครับไปรีวิวใน YouTube ลองเล่นแล้วมาคอมเมนต์ล่างคลิปนี้หรือจะ inbox มาพูดคุยกับ Teachdent Share ก็ได้ยินดีในทุกๆช่องทางนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับถ้าเกิดทุกท่านชอบคอนเทนต์ของ Teachdent Share นิดหนึ่งครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปต่อไปและต่อไปด้วยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ฝากเว็บไซต์ Genial.ly ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับและหวังว่าคุณครูทุกท่านจะส่งต่อเกมนี้ไปถึงนักเรียนทั่วประเทศไทยนะครับ ฝากด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับอย่าลืมไปลองนะครับ